ในเมืองไทย Mitsubishi เตรียมเปิดตัว Triton โฉมใหม่ในแบบ Dynamic Shield ครั้งแรกของโลก ในวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้ แต่ในต่างประเทศแล้ว Mitsubishi ยังคงจำหน่าย Triton หรือ L200 โฉมเดิมไปอีกระยะ ก่อนที่จะมีการเปิดตัวรุ่นปรับโฉมใหม่ตามออกมา และนี่ก็คือ Mitsubishi L200 Triton Sport Survivor รถกระบะตกแต่งพิเศษ ที่มาพร้อมล้อตีนตะขาบจาก MATTRACKS ที่แม้ว่าจะไม่มีการผลิตออกมาจำหน่ายจริง แต่ก็ช่วยสร้างความสนใจและกระตุ้นตลาดไทรทันได้เป็นอย่างดี พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ